มาขายให้อยู่หน้าสวนเลยพี่น้องซอยเล่า <laughs> หน่วยนี่เพิ่นว่าแถมมันหน่วยใหญ่เงินไป เพิ่นว่าแถมมาแล้วกับกล้วย ซอยป่าเพิ่นเรามาขายแล้วขี่ไก่หน้าบ้านว่าเอาบอกก็เลยซอยเล่าพี่น้องอยากจะมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกิน พี่น้องคนขยัน เฮ็ดหยังอยู่บัดนี้แม่
ตะวันค่ำลง มือจกถงแล้วย่างเลาะบ้านคอยมันคน ขี้ค้านย่างเลาะบ้านเอาแต่ไผสิเห็น ทำไร่ไถนาเศร้าลดลาอายดำบ่เป็น ใครแน่เอาแต่นอนเว้นเฮ็ดเวียกบ่เป็นบ่ต้องถามหา บุญบ้านใด อายก็ไปเที่ยวเบิดทุกบ้านบอกเฮ็ดงานขี้ค้านย่างเลาะบ้านหาเหยียบห้อยมา เด็กเด็กดืนดืนเลาะเบิดคืนบ่ได้หลับตา ย่ามเมื่อยอายกะกลับมาฟังเสียงหมา เฮามา เป็นสาย แม่บอกเล่นสาวคอยบ่เอากับไผดีๆเห็นสาวมา คอยกะฟ้าวนี้แล่นหาลีเพราะคอยอยากอาย เว้าเรื่องค้านคนเบิดบ้านมาโฮมอยู่อาย ค้านหน่อยหรือว่าข้าหลายแห่งเว้าแห่งนายโคตรค้านมันเลย ย่างไปใส่ คนเอิ้นใส่ว่าบักขี้คานเห็นแต่หน้าเขากะลำคาญเอิ้นเบิดบ้านโตคอย